ไม่ใช่ นี่ครอบครองบอลเลยเหรอ เล่นอะไรอ่ะ ปุ๊บ เตะเลี้ยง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  อ้าว
เตะสิลูกบอลเขาไม่ไว้เตะเร็ว เตะดูสิ เตะยังไงเตะเป็นไหมเนี่ย ลุกเร็วเตะดีๆเตะดีๆเตะมาเลยเตะมาเลยอ้าวเตะมาเลยเอาไปเตะมา นักฟุตบอลต้องถอดเสื้อด้วยมาแล้ว ถอดเสื้อโชว์ซี่โครงด้วยนักฟุตบอล เตะมาเลย
นานะอยู่ตรงนั้น นานะ ป๊าป๊าเตะให้
ไปเอามาไปเอามา
นานะเตะให้ป๊าป๊าดิ
อ้าวฟาวแล้วใช้มือจับ
นานะเตะให้ป๊าป๊าเดี๋ยวป๊าป๊าเตะคืนให้ เตะไหมเตะไหม เออ
อืม